สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเครื่องรางที่เรียกว่า เงื่อนกันภัย ของหลวงพ่อเอนกวัดปรีดารามจังหวัดนครปฐมครับ เป็นวัดเดียวกับที่เราอาจจะเคยรู้จักพระเกจิอาจารย์ในอดีต ก็คือหลวงพ่อไสว เงื่อนกันภัยนี้ บางท่านก็เรียกว่าหุ่นพยนต์ ซึ่งดูๆไปก็คล้ายหุ่นพยนต์เหมือนกันนะครับสำหรับพุทธคุณนี่ก็กันภัยตามชื่อเลยครับ กันสัตว์มีเขี้ยว สัตว์มีพิษ กันสิ่งไม่ดี ทางด้านเมตตาค้าขายก็ยังมีพูดถึงกันมากนะครับ นอกจากนั้นบางท่านเนี่ยเคยเจอประสบการณ์แบบหุ่นพยนต์เลย เช่น ไปร้านอาหาร 3 คน แต่ทางร้านจัดชุดจานให้ 4 ชุด ประสบการณ์เรื่องหมากัดไม่เข้าก็มีมาแล้ว เงื่อนกันภัยนี้ เท่าที่เห็นก็มีหลายขนาดอยู่นะครับ อย่างอันนี้นี่หลวงพ่อให้ผมมาตอนไปทำบุญวันเกิดครับ หลวงพ่อท่านบอกว่าให้พกติดตัวไว้ ไปไหนก็ปลอดภัย ท่านที่สนใจนะครับ ไปร่วมทำบุญกันได้ที่วัดปรีดารามนะครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ